Porsche Macan GTS ปี 2016 เครื่องยนต์ 3,000 ซีซี กำลังสูงสุด 265 กิโลวัตต์ 360 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 500 Nm เกียร์อัตโนมัติ 7 สปีด PDK พร้อม Auto Start Stop อัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใน 5.2 วินาที ความเร็วสูงสุด 256 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ช่วงล่างและระบบขับเคลื่อนเป็นระบบ Porsche Active Suspension Management ระบบควบคุมแรงบิด Porsche Torque Vectoring Plus Sport Chrono Package ระบบ Cruise Control และ Lane Keeping Assist Disc Brake Ceramic Porsche Ceramic Composite Brake สนใจนัดดูชมได้ทุกวันเลยนะคะ